สู้เร็ว
เร็วเกิน
เอาเชิญคุณหมอเข้า
คุณหมอค่ะเข้าคลินิก
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวฉันจะเข้าไปคลินิกลอง
ครับ
ใช่ค่ะพี่เคน
ห้าสี่สาม
โอเคป่ะ
วาเลนไทน์ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สอง
ก็
อ่ะ
หวานฉ่ำไหม
ก็ก็เรียบง่ายครับก็เรียบง่ายก็ทานข้าว ดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ก็ยังมี moment น่ารักน่ารัก
มีโมเมนต์
เออ
ครับครับมีแล้วมีแล้ว
ปีนี้หวานกว่าทุกปีไหมคะพอกลับมาแล้ว
ก็หวานขึ้นนิดหน่อย
นิดหน่อยเองเหรอคะ
เฮ้ยนิดหน่อยเองเหรอ
นิดหน่อยเองเหรอ
ก็ก็ก็เยอะกว่าเมื่อก่อนเยอะเหมือนกันครับ
อ๋อ
พอเห็นก็เสิร์ฟคอนเทนต์กันฉ่ำๆเลย
ใช่ก็ก็ก็ บางทีเจออะไรสนุกสนุกก็ก็หามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มตามเขาทันหรือยังคะเพราะเห็นแบบเริ่มเห็นแกล้งเขาแล้วอะไร
ทันแล้ว ทันแล้วครับทันแล้วเริ่ม เริ่มแบบไถเจอแบบคอนเทนต์อะไรแบบตลกตลกเยอะเหมือนกันเลยก็มาเล่นๆครับ
หลายคนก็แบบลุ้นข่าวดีว่าเอ้ยจะมีข่าวดีหรือเปล่าคลิปที่โพสต์ไปเหมือนแบบ มีข่าวดีหรือเปล่า
เออจริง
อ๋อยังครับ
อืม
จริงๆมีคุยกันขนาดไหนคะเคน
ก็ก็คุยกันประมาณนึงครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่างด้วยครับ
อืม
เรื่องติดอะไรเขาบอกว่าธุรกิจเราก็ขายดีแต่ละอย่าง
เรื่องจริงแล้ว
อืม
ก็ก็ก็ขอทำงานแบบอีกนิดนึงครับใช่ก็สร้างเนื้อสร้างตัวก่อน
แล้วอย่างน้องตอนนี้ล่ะคะงานน้องเยอะไหม
งานน้องก็มีอยู่ครับก็เพิ่งถ่ายจบไปแล้วก็น่าจะกำลังจะเปิดอีกเรื่องหนึ่ง
โอเคค่ะ
ของผมก็มีถ่ายหนังอยู่เรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์อีกสองเรื่องกำลังจะเปิดครับ
แต่ก็ยังมีเวลาที่แบบมาเติมความหวานกันตลอด
เออ
ก็ก็หาเวลาให้ได้ครับ
แล้วไม่เห็นเวลายังไงคะพี่เคนเพราะว่าเดี๋ยวก็ดูร้านก็ต้องถ่ายละครถ่ายหนังอะไรอย่างเงี้ยเราให้เวลาเขายังไงอย่างเงี้ยเออเติมเติมรักเขา
แบ่งเวลากันยังไง
ก็
ยังไง
ก็บางทีก็พาเขาไปที่ร้านด้วยอะไรเงี้ยครับ <laughs> พาไปกินขนม
พอไปทำงานด้วย
<laughs> ใช่ใช่เพราะแบบเขาก็ชอบเขาก็ชอบกินด้วยก็เลยเออได้พาไปกินแล้วก็ได้ถ่ายงานด้วยกันได้ทำอะไรด้วยกันด้วยครับ
อย่างตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะเคนแบบเหมือนแต่ก่อนก็คือปรับกันมาตอนนี้ก็คือถือว่าแบบมันลงตัวแล้ว
ตอนนี้ดีเลยครับดีเลยดีเลย
เขายังแบบให้เราปรับอะไร
ก็คิดว่าไม่แล้วนะครับคิดว่าตอนนี้กำลังดี
ความสัมพันธ์ของเราตอนนี้มีกติกาอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นไหมครับ
ไม่มีครับ
ทุกอย่างก็คือโฟลว์หมดเออ
ใช่ครับไม่มีกติกา
แล้วตัวเราก็ไม่ได้อยากให้น้องเขาปรับ
น้องก็ไม่ต้องปรับครับ
หรือเราต้องทำอะไรไหม
เราก็เราก็เราก็ปรับ เหมือนทุกวันเนี้ยครับแต่ผมว่ามันก็สบายสบายมันไม่แบบ
เออ
ไม่ได้มีอะไรมาฟริกกันส่วนใหญ่ เอ่อเราก็ทำงานแล้วก็มีเวลาว่างได้ไปกินข้าวได้ไปที่นู่นที่นี่ด้วยกันแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
ยังต้องระวังอะไรไหมที่ว่าว่าเอ้ยจะทำให้เกิดการงอนกันอะไรอย่างนี้
ตอนนี้คิดว่าไม่นะครับ
ไม่มีเลย
แสดงว่าทั้งตัวเราและน้องก็คือไม่มีการงอนอะไรกันเลยเหรอตั้งแต่ไปอยู่ด้วยกัน
เลยครับ ใช่เลย
รับรื่นหวานหวานเสิร์ฟกันตลอด
happy ฉ่ำ
ก็หวานไหมก็เรื่อยๆครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
แสดงว่าตอนนี้ก็คือเหลือเวลาลงตัว
อ่าก็คิดคิดว่าครับคิดว่าน่าจะใช่แบบนั้น
ใช่ไหม
แล้วก็
ได้ลองแผนลองคุยกับเขาไหมว่าแบบ
แล้วมีคุยเรื่องนี้กันหรือยัง
แผนข่าวดีหรือว่าเออการวางแผนในอนาคต
น่า เอ่อมีคุยกันบ้างครับแต่ยังไม่มีเวลาที่แบบเฉพาะเจาะจงก็ตอนนี้ น้องก็บอกว่าให้ผมแบบเร่งเร่งทำเคนภูปังให้ดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เร่งหาเงินอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
ตั้งเป้าว่าเปิดสาขาเพิ่มเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็จริง
มีเป้าไว้ไหมคะ
จริงๆครึ่งปีนี้จะมีครบหกสาขาครับเดี๋ยวเดือนหน้าจะเปิดที่สามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ที่เดอะมอลล์บางแคเพิ่มครับแล้วก็ ปีนี้ตั้งเป้าไว้แปด ครับผมตอนนี้ถ้านับเดือนหน้าก็จะมีห้าแล้ว
อ่า
ครับ
กลางเดือนหกครบสิบก็ขอแต่งพอดี
ใช่ไหมคะ
เออ
จริงๆหลายคน
ยี่สิบ
เอ้ย
โอ้ ย
โอเค จริงๆหลายคน
ไม่เป็นยี่สิบ
เปลี่ยนมากเลยเนาะหลายคนก็แบบ
ครับ รอดไหมอย่างเงี้ยเหรอก็ดีใจที่รอดมาได้
เขาก็รู้ข่าวดีเหมือนกันแต่งงานเพราะว่าคู่อื่นเขาก็เริ่มแบบเพื่อนๆเราก็ทยอย
ครับผม
เพื่อนๆเออ
กันไปขอกันไป
ก็ช่วยเชียร์ด้วยนะครับเชียร์เคนภูปังด้วย
<laughs> ก็คือที่ทำงานหนักทุกวันนี้ก็คือมีเป้าหมายอยู่แหละ
ใช่ครับก็มีเป้าหมายครับก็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 จริงๆก็ไม่ได้แบบอยากจะไปเร่งอะไรตัวเองแล้วก็เร่งอะไรทุกๆอย่างก็อยากให้มันแบบค่อยๆจัดลำดับไปทีละอย่างว่า มันอะไรมันสำคัญก่อนอะไรเงี้ยครับ
แล้วน้องเขาโอเคใช่ไหมแบบยี่สิบสาขาก็คือจะขอ
ถ้าได้ยี่สิบสาขาผมยิ้มเลย
เออ เออ
ยิ้มเลย ครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวให้ทีวีใส่ก่อนนะ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พาดหัวเลยยี่สิบสาขา
ครับ เอ
โอเคไปแล้ว
พร้อมแต่ง
อ